กราบสวัสดีทุกท่านที่เคารพรักอย่างสูงค่ะ กลับมาพบกับอาจารย์เบยิปซีคลายใจกันอีกแล้วนะคะ วันนี้อาจารย์เบยิปซีคลายใจ ภูมิใจเสนอดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีกรกฎท่านผู้ชมคะ วันนี้เป็นการพยากรณ์ดวงแบบรายเดือนประจำเดือนกรกฎาคม พ.ศ. 2565 ค่ะ เช่นเคยนะคะ วันนี้อาจารย์เบยิปซีคลายใจได้นำไพ่ ทาโร่นะคะ ชุดไรเดอร์เวทมานำเสนอให้กับเพื่อนๆพี่ๆและลูกค้าทุกท่านทุกคนทั่วโลกได้รับชมกันค่ะ ซึ่งไพ่ชุดนี้เขามีอายุอานามเนี่ยมากกว่า 100 ปี ดังนั้นความแม่นยำและชัดเจนของไพ่ใบนี้เขาจึงมีมากมายทีเดียวเลยนะคะ ท่านผู้ชม เอาละค่ะ เรามาเริ่มรายการกันเลยนะคะ โอมอคีพาหูบุพังสการะวันทนังครูบาจาริยังอาจาริยเทวา มุนีฤาษีสิทธาปิตมตาอรุคเยนะ สุเขนะจะชมามีหัง สาธุสาธุสาธุ เป็นศิษย์มีครูนะคะ ดังนั้นเวลาที่นำวิชาของครูบาอาจารย์มาใช้ ต้องคอยระลึกถึงคุณของครูบาอาจารย์ค่ะ เดี๋ยวไปยิปซีคลายใจขออนุญาตนะคะ เลือกไพ่ออกมาจำนวนทั้งสิ้นเนี่ย10 ใบไปยิปซีคลายใจจะเลือกไพ่ออกมาทีละใบนะคะ และการอ่านไพ่จะอ่านตามภพต่างๆค่ะ ซึ่งการอ่านภพต่างๆนี้นะคะ เบยิปซีคลายใจได้ศึกษาเรียนรู้มาจากท่านอาจารย์ธนกรสินเกษมอดีตนายกสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ค่ะสำหรับไพ่ใบแรกนะคะที่อาจารย์เบยิปซีคลายใจหยิบได้ก็คือไพ่ Page of Pentacles นะคะโอ้โหสวยงามมากมายเลยทีเดียวท่านผู้ชมไพ่ Page of Pentacles ใบนี้เขาบ่งบอกให้ทราบว่าดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีกรกฎนะคะ ในตลอดเดือนกรกฎาคมนี้ตัวท่านเองเป็นผู้ที่มีความละเอียดรอบคอบ มีความสุขุมพีรภาพทำงานสิ่งใดทำกิจการสิ่งใด บริหารกิจการสิ่งใด ตัวท่านก็มีในด้านของการวางแผน มีในด้านของการเตรียมการ มีในด้านของความระมัดระวังอย่างเต็มที่แบบ 100% เลยทีเดียวนะคะ โอ้โห เห็นไหมคะเนี่ย ท่านเป็นผู้ที่มีการจับสิ่งนั้นเนี่ยแบบกัดไม่ปล่อยเลยทีเดียวนะคะ ท่านจับจ้องจดจ้องอยู่กับสิ่งนั้น โฟกัสอยู่กับสิ่งนั้น ทุกเมื่อเชื่อวันเลยทีเดียว ถ้าแบบนี้นะคะท่านที่เกิดราศีกรกฎสิ่งใดก็ตามที่ท่านเนี่ยกำลังสรรสร้างและลงมือทำตลอดเดือนกรกฎาคมนี้สิ่งนั้นมีโอกาสประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนเลยทีเดียว เพราะไพ่ใบนี้เห็นไหมคะ ท่านกำลังโฟกัสอยู่กับสิ่งนั้น งานชิ้นนั้น เรื่องราวเรื่องนั้นนะคะ และเป็นเรื่องที่ เป็นประโยชน์กับตัวท่านด้วยนะคะเห็นไหมเป็นประโยชน์กับตัวท่านนะมีความสำเร็จแน่นอนค่ะและเมื่อสำเร็จแล้วนะคะท่านที่เกิดราศีกรกฎตัวท่านเองเนี่ยก็ไม่ได้เก็บความสำเร็จไว้เพียงคนเดียวอย่างแน่นอนเพราะด้านหลังเนี่ยมีในด้านของความมั่งคั่งความมั่นคงนะฮะซึ่งหมายความว่าตัวท่านเองต้องมีการแบ่งปันเรื่องราวดีๆเหล่านี้ไปยังทุกคนในสังคมทุกคนในประเทศชาติและทุกคนในโลกใบนี้นะคะโอ้โหขอแสดงความยินดีกับท่านที่เกิดราศีกรกฎด้วยนะคะเดี๋ยวไปยิปซีคลายใจจะเลือกไพ่ออกมาอีกหนึ่งใบนะคะใบที่สองนะเราจะเลือกไพ่ในกองเดียวกันนะคะท่านผู้ชมโอ้โหไพ่ใบนี้คือไพ่ The Sun ค่ะท่านผู้ชมอยู่ในตำแหน่งของกระดุมพระกระดุมพระก็คือการเงินความมั่งคั่งความร่ำรวยความอุดมสมบูรณ์เห็นไหมฮะได้ไพ่ The Sun อย่างนี้ตัวท่านที่เกิดราศีกรกฎตัวท่านมีความสบายอกสบายใจได้แล้วนะคะว่าตลอดเดือนกรกฎาคมนี้การเงินของท่านไม่ขาดมืออย่างแน่นอนค่ะตัวท่านสามารถบริหารเงินที่เป็นเงินเก็บเย็นนะคะเงินเย็นแล้วก็สามารถบริหารเงินที่เป็นเงินหมุนเวียนได้เนี่ยเป็นอย่างดีตลอดเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะนะคะในเมื่อดวงการเงินดีอย่างนี้อยู่แล้วนะคะท่านที่เกิดราศีกรกฎท่านต้องมีในด้านของการ ไม่ประมาทมีการวางแผนมีการบริหารการใช้จ่ายจับจ่ายใช้สอยในเรื่องของการเงินเนี่ยให้ดีเลยทีเดียวนะคะนะเพื่อไม่ให้เป็นการประมาทนะคะท่านผู้ชมแต่ในไพ่ใบนี้ขอยืนยันได้เลยนะ ตัวท่านเองเนี่ยการเงินมีความลื่นไหลลื่นปรื้ดดีและที่สำคัญไพ่ใบนี้นะคะเขายังบ่งบอกให้ทราบว่าตัวของท่านที่เกิดราศีกรกฎเนี่ยในเดือนนี้หากตัวท่านมีในเรื่องของการติดต่อเจรจาพูดคุยกับสถาบันการเงินต่างๆนะคะมีโอกาสประสบความสำเร็จ 100% และหรือตัวท่านมีโครงการที่เข้าไปพูดคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ในเรื่องของเงินเงินทองทองในไพ่ก็บ่งบอกให้ทราบนะคะว่าจะได้รับคำตอบนะคะเป็นในทางบวกจากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยค่ะขอแสดงความยินดีกับท่านที่เกิดราศีกรกฎด้วยนะคะต่อมาค่ะ WFC ใครใจเลือกไพ่ใบที่3ค่ะซึ่งอยู่ในตำแหน่งของสหัชชะนะคะในไพ่ใบที่3เนี่ยได้ Devil นะคะไพ่ใบนี้คือในด้านของการติดต่อเจรจา การพูดคุยกับบุคคลในวงสังคม หรือบุคคลที่อยู่รอบๆตัวท่านนะคะ ในเดือนกรกฎาคมนี้ การติดต่อเจรจาการพูดคุยระหว่างท่านกับบุคคลในวงสังคมนี้ ตัวท่านต้องมีแผนสำรองเอาไว้ให้ดีด้วยนะคะ เพราะว่าในไพ่บ่งบอกให้ทราบว่าฝ่ายตรงข้าม หรือบุคคลที่อยู่ในวงสังคมตัวท่านนี้นะคะ เขาอาจจะลืม หรือเขาอาจจะมีความยุ่งวุ่นวาย จึงทำให้ในเรื่องของการติดต่อเจรจาการพูดคุย อาจจะมีในด้านของการเลื่อนการประการแบบเปลี่ยนไปหรือการไม่ตรงต่อเวลานะคะ ซึ่งตัวท่านที่เกิดราศีกรกฎท่านต้องมีในด้านของการวางแผนสำรองเอาไว้นะคะ ท่านผู้ชม และไพ่เดวิลอาจหมายถึงในเรื่องของการเดินทางไปยังต่างประเทศได้ด้วยนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่เกิดราศีกรกฎด้วยค่ะ มีเกณฑ์การเดินทางไปยังต่างแดน และยังมีเกณฑ์การเดินทาง และเกณฑ์การเดินทางไปยังต่างแดนในครั้งนี้ ตัวท่านยังมีโอกาสได้พูดคุยติดต่อเจรจาพูดคุยกับ ชาวต่างชาติ หรือคนไทยที่ทำงานอยู่กับชาวต่างชาติ หรือคนไทยที่อยู่ในต่างแดนด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ การพูดคุยการติดต่อเจรจาปฏิสัมพันธ์ต่างๆ ตัวท่านจะต้องมีการเตรียมแผนสำรองไว้ด้วยเผื่อมีอะไรที่ผิดพลาดนะคะนะเดวิลเนี่ยไม่แน่ไม่นอนนะคะ เป็นอะไรที่วุบวาบวุบวาบนะคะ ดังนั้นท่านที่เกิดราศีกรกฎจะต้องมีในด้านของการเตรียมแผนการสำรองเอาไว้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะเบยิปซีคลายใจจะเลือกไพ่อีกใบหนึ่งท่านผู้ชม และไพ่ใบนี้เขาอยู่ในตำแหน่งพันธุนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมกันว่าเป็นอย่างไรนะฮะ โอ้โห ได้ Four of Pentacles ค่ะ ไพ่ Four of Pentacles นี่นะคะ ท่านผู้ชมก็บ่งบอกให้ทราบว่าในที่อยู่อาศัยของท่านเนี่ย โอ้โห ดีมากเลย บ้านหลังนี้อยู่แล้วมีความสุข บ้านหลังนี้อยู่แล้วรวย บ้านหลังนี้อยู่แล้วมันมีความเจริญรุ่งเรืองนะคะ และทำให้ทุกๆคนที่อยู่ในบ้านเนี่ยมีความสุขไปด้วย มีความมั่นคง มีความอุดมสมบูรณ์นะ และยิ่งถ้าหากว่า บ้านท่านใด มีกิจการมีธุรกิจอยู่ที่เคหสถานด้วยยิ่งดีนะฮะ ธุรกิจกิจการต่างๆของท่านมีเกณฑ์การที่ ทำสิ่งนั้นแล้วเนี่ยเกิด ประสบความสำเร็จ นะคะ มีโอกาสเกิดการประสบความสำเร็จอย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวตลอดเดือนกรกฎาคมนี้ ไพ่ใบนี้นะคะ ยังบ่งบอกให้ทราบว่าตัวท่านที่เกิดราศีกรกฎได้รับความเอาอกเอาใจใส่การดูแลนะคะ เป็นอย่างดีเลยไม่ว่าจะจากญาติพี่น้องจากเพื่อนฝูง และจากบุคคลสำคัญคือคุณแม่ของตัวท่านค่ะนะคะมีการดูแลกันอย่างดีมีการช่วยเหลือเกื้อกูลกันอย่างดีเลยแล้วก็เป็นกัลยาณมิตรที่ดีมากเลยเรียกว่าตลอดเดือนกรกฎาคมนี้มีความอบอุ่นอยู่บ้านนี้แล้วมีความอบอุ่นนะคะท่านที่เกิดราศีกรกฎนะคะ ในไพ่เนี่ยบอกว่าสุขภาพพลานามัยของคุณแม่นะคะต้องมีความระมัดระวังเกี่ยวกับในเรื่องของการวิงเวียนศีรษะเล็กน้อยนะคะในเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะเดี๋ยวพี่ยิปซีคลายใจเลือกไพ่อีกหนึ่งใบนะคะซึ่งไพ่ใบนี้จะ อยู่ในภพปุตตะค่ะโอ้โหได้ Ace of Wands นะคะท่านผู้ชมคะไพ่ Ace of Wands เนี่ยเขาก็บ่งบอกให้ทราบนะคะว่าตัวท่านที่เกิด ราศีกรกฎเนี่ยตัวท่านเองนะคะช่วงนี้ตัวท่านมีในด้านของไอเดียมีความคิดที่ต้องการสร้างสิ่งใดสิ่งหนึ่งขึ้นมาค่ะหรือกำลังมีความ คิดนะคะที่จะไปศึกษาเรียนรู้ในเรื่องใดเรื่องหนึ่งอยู่นะคะเช่นตัวท่านอาจมีความต้องการไปศึกษาเรียนรู้ในเรื่องของภาษาต่างประเทศเช่นภาษาอังกฤษภาษาเยอรมันภาษาฝรั่งเศสภาษาจีนเป็นต้นหรือนำตัวเองเนี่ยเข้าไปพบเข้าไปใกล้ชิดกับผู้ที่มีความรอบรู้ในระดับท็อปด้วยนะคะเห็นไหม Ace of Wands เขานำเสนอมาเลยส่วนในเรื่องของลูกน้องบริวารในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะลูกน้องบริวารของท่านที่เกิดราศีกรกฎเนี่ยเขาน่ารักค่ะไม่ดื้อไม่รั้นกับท่านนะคะให้การผลักดันให้การช่วยเหลือให้การสนับสนุนในเรื่องหน้าที่การงานเป็นอย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวค่ะนะคะโอ้โห Ace of Wands เรียกแล้ว ดูไปแล้วก็มีความสบายอกสบายใจนะคะนะเนี่ยเห็นไหมโอ้โห ต่อมาค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวยิปซีคลายใจเลือกไพ่อีกใบหนึ่งนะคะซึ่งเขาจะอยู่ในตำแหน่งอริค่ะเดี๋ยวดูซิได้อะไร โอ้โหได้ Page of Wands นะคะไพ่ใบนี้จะอยู่ในตำแหน่งของอริค่ะไพ่ใบนี้บ่งบอกให้ทราบว่า ใน ก่อนหน้านี้เนี่ยนะเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ตัวท่านที่เกิดราศีกรกฎอาจจะงานยุ่งงานเยอะงานแยะหรืออาจต้องไปคอยควบคุมดูแลในเรื่องของงานที่สร้างขึ้นมาใหม่หรือโครงการใหม่หรือการขยับขยายกิจการใหม่นะคะทำให้ตัวท่านในเดือนที่ผ่านมาอาจจะเหนื่อยกับงานยุ่งกับงานนะคะกับงานใหม่หรือสิ่งใหม่หรือความท้าทายใหม่ๆที่เกิดขึ้นกับตัวท่านที่เกิดราศีกรกฎเนี่ยนะคะและใน และในปัจจุบันนี้ในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะไพ่บอกว่าตลอดเดือนกรกฎาคมนี้ตัวท่านสามารถบริหารจัดการดูแลเรื่องราวต่างๆนะคะหรือกระโดดข้ามความท้าทายสิ่งต่างๆเหล่านั้นเนี่ยไปได้อย่างดีเยี่ยมตลอดเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะนะคะไพ่ Page of Wands เขาแนะนำมาเห็นไหมและตัวท่านเองก็สามารถดึงในด้านของศักยภาพประสิทธิภาพความสามารถความรอบรู้ทักษะต่างๆของท่านเนี่ยออกมาใช้ได้อย่างเต็มที่นะคะโอ้โห ขอแสดงความยินดีกับท่านที่เกิดราศีกรกฎด้วยค่ะต่อมานะคะเดี๋ยวบีซีใครใจจะอ่านไพ่ในตำแหน่งของปัตตนินะคะเดี๋ยวดูซิได้อะไรโอ้โห นี่เห็นไหมเท่ากับว่าในเดือนนี้ท่านที่เกิดราศีกรกฎเนี่ยนะคะท่านเนี่ยงานยุ่งงานเยอะจริงๆเห็นไหมฮะหยิบไพ่เป็นไพ่เกี่ยวในด้านงานเกี่ยวในด้านของการเรียนรู้เกี่ยวในด้านของการพัฒนาตัวตนของตัวท่านเนี่ย ตลอดเลยนะคะแม้แต่ใบนี้เขาอยู่ในตำแหน่งของปัตตนินะคะก็ยังบ่งบอกให้ทราบว่าตัวท่านที่เกิดราศีกรกฎท่านต้องมีในด้านของ เวลาค่ะ ท่านต้องให้เวลากับคนพิเศษของท่านเนี่ยให้มากๆบางท่านนะคะทั้งฝ่ายหญิงทั้งฝ่ายชายทั้ง LGBTQ ช่วงนี้งานยุ่งงานเยอะงานแยะนะคะจนเวลาการดูแลเอาอกเอาใจใส่คนพิเศษเนี่ยเป็นไงน้อยไปเสียหน่อยนะคะดังนั้นท่านต้องพยายามคอยเอาอกเอาใจใส่ดูแลเอาอกเอาใจใส่คนพิเศษของท่านให้มากๆยิ่งขึ้นนะคะอาจมีในด้านของการไปเที่ยวนะคะทะเลไปเที่ยวภูเขาไปเที่ยวน้ำตกนะคะหรืออาจจะไปรับประทานอาหารนอกบ้านนะคะช่วงนี้จะยุ่งเกี่ยวกับในเรื่องของงานมากไปสักหน่อยหนึ่งนะคะหรือบางท่านก็อาจจะยุ่งเกี่ยวกับในเรื่องของการเล่าเรียนนะคะไปสักหน่อยหนึ่งอย่าลืมนะคะต้องมีการคอยดูแลเอาอกเอาใจใส่ในเรื่องของความรักดูแลเอาอกเอาใจใส่คนพิเศษเนี่ยให้มากๆค่ะให้มากๆวันนี้นะคะ Seven of Wands เห็นไหมฮะรวมทั้งท่านที่กำลังจะแต่งงานด้วยแล้วก็ท่านที่ยังไม่มีแฟนด้วยนะคะและโดยเฉพาะท่านที่ยังไม่มีแฟนเนี่ยควรต้องทำไมคะเปิดโอกาสให้กับตัวเองเนี่ยให้เยอะๆนะคะนำตัวเองเนี่ยออกมาจากคอมฟอร์ตโซนนำตัวเองเนี่ยออกมาให้ได้พบกับผู้ที่เป็นคนพิเศษที่เปิดโอกาสให้ตัวเองให้ได้ไปพบกับผู้คนผู้ที่เขาอาจจะถูกอกถูกใจถูกตาต้องใจในตัวท่านนะคะนำตัวเองออกมานะอย่ายุ่งกับในเรื่องของการงานอย่ายุ่งในเรื่องของการเรียนจนมากจนเกินไปค่ะสำหรับข้อดีนะคะก็คือ หากท่านที่มี partner มีหุ้นส่วนนะคะ partner และหุ้นส่วนของท่านเนี่ยให้การผลักดันให้การสนับสนุนให้การช่วยเหลือเกื้อกูลในเรื่องของธุรกิจการงานได้อย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวนะคะดังนั้นตลอดเดือนกรกฎาคมนี้เตรียมตัวเลยนะคะท่านที่เกิดราศีกรกฎเตรียมที่จะ เพิ่มยอดนะคะเพิ่ม target เพิ่มเป้าหมายนะมันมีเป้าเพิ่มขยับขยายตัวขึ้นอย่างแน่นอนนะคะได้ Seven of Wands นะคะท่านผู้ชม ต่อมาค่ะเดี๋ยวไปยิปซีคลายใจเลือกไพ่อีกใบหนึ่งนะคะ ได้ไพ่ Justice นะคะท่านผู้ชมโอ้โหสำหรับท่านที่เกิดราศีกรกฎคะท่านต้องทำไมคะในเดือนกรกฎาคมนี้ท่านต้องดื่มน้ำให้มากๆนะรับประทานอาหารเนี่ยให้ครบ5หมู่มันออกกำลังกายนะคะรีแลกซ์พักผ่อนหย่อนใจนะฮะไพ่ใบนี้เนี่ยเขาบ่งบอกให้ทราบว่าท่านต้องมีความระมัดระวังเกี่ยวกับในด้านของการปวดเมื่อยปวดข้อปวดกระดูกปวดบ่าปวดไหล่นะบางทีนั่งทำงานนานเกินไปนะคะบางท่านนั่งทำงานตั้งแต่เช้าจรดเย็นเลยทีเดียวนะคะในระหว่างวันท่านต้องมีในด้านของการผ่อนคลายพักผ่อนลุกเดินรีแลกซ์นะคะแล้วก็เปิดหน้าต่างมองวิวมองออกไปข้างนอกค่ะนะคะทำให้ตัวท่านเองได้พักผ่อนสายตาได้พักผ่อนรีแลกซ์ร่างกายนะคะเห็นไหมคอยเอาอกเอาใจใส่ดูแลสุขภาพร่างกายของตัวท่านเนี่ยให้มากๆค่ะท่านที่เกิดราศีกรกฎและไพ่ใบนี้นะคะท่านผู้ชมเขาบ่งบอกว่าตัวท่านที่เกิดราศีกรกฎเองมีเกณฑ์การเดินทางไปยังต่างประเทศด้วยนะคะและเกณฑ์การเดินทางไปต่างประเทศในครั้งนี้เนี่ยไม่ได้ไปเที่ยวหรอกค่ะไปติดต่อในด้านของธุรกิจการงานนะคะการเดินทางในครั้งนี้ปลอดภัยอุบัติเหตุไม่มีค่ะนะคะโอ้โห ต่อมานะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวยิปซีคลายใจเลือกไพ่ออกมาอีกหนึ่งใบค่ะและไพ่ใบนี้เนี่ยเขาก็จะอยู่ในตำแหน่งของ สุภะนะคะโอ้โหได้ Five of Swords นะคะไพ่ใบนี้เขาบ่งบอกให้ทราบว่าตัวของท่านที่เกิดราศีกรกฎในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะท่านอย่าวูบวาบอย่าวู่วามอย่าใจร้อนแล้วก็อย่าวูบวาบวูบวาบด้วยท่านต้องมีความเป็นตัวของตัวเองให้มากๆนะคะพยายามนำในด้านของความคิดไอเดีย ออกมาโชว์ความสามารถให้ มากๆตลอดทั้งเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะการพูดคุยการติดต่อเจรจากับหัวหน้างานการพูดคุย ติดต่อเจรจากับผู้บังคับบัญชาตลอดเดือนกรกฎาคมนี้อาจจะมีในด้านของความไม่เข้าใจกันหรือความขัดแย้งกันแต่เป็นเรื่องที่สามารถที่จะไกล่เกลี่ยได้และสามารถที่จะทำความเข้าอกเข้าใจกันเนี่ยได้นะคะดังนั้นท่านที่เกิดราศีกรกฎห้ามวู่วามห้ามใจร้อนนะคะและก่อนที่จะไปปฏิบัติงานนะฮะท่านต้องเตรียมตัวเนี่ยให้พร้อมนะเตรียมข้อมูลเตรียมความรู้ให้พร้อมค่ะนะคะ ต่อมานะคะเดี๋ยวยิปซีคลายใจเลือกไพ่อีกหนึ่งใบค่ะและไพ่ใบนี้นะคะอยู่ในตำแหน่งของกัมมะค่ะโอ้โหได้ Two of Wands นะขอแสดงความยินดีกับท่านที่เกิดราศีกรกฎด้วยนะคะสังเกตดูนะคะวันนี้เนี่ยหยิบไพ่เกี่ยวกับไม้ทั้งหมดเลยนะคะเกี่ยวกับไพ่ Wands ทั้งหมดเลยนะจะเกี่ยวกับในเรื่องของธุรกิจการงานหน้าที่การงานเสียส่วนใหญ่เลยนะคะไพ่ใบนี้บ่งบอกให้ทราบว่าธุรกิจการงานของท่านที่เกิดราศีกรกฎเนี่ยประสบความสำเร็จตลอดทั้งเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะนะท่านใดก็ตามที่มีเกณฑ์การเดินทางไปติดต่องานยังต่างแดนก็มีโอกาสประสบความสำเร็จนะคะและท่านใดที่ทำธุรกิจออนไลน์ธุรกิจออฟไลน์ทั้งในทั้งนอกมีโอกาสประสบความสำเร็จและน้องๆนักศึกษานะคะไพ่ใบนี้บอกเลยว่าการเรียนการศึกษาของน้องๆเป็นไปในทิศทางที่ดีค่ะนะคะโอ้โหเรียกว่าดีมากๆเลยทีเดียวนะคะดวงชะตาในด้านการงานของท่านที่เกิดราศีกรกฎโอ้โหสุดยอดค่ะเอาละค่ะท่านผู้ชมคะและเบยิปซีคลายใจก็ได้พยากรณ์ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีกรกฎจบลงแล้วค่ะเบยิปซีคลายใจต้องขอกราบขอบพระคุณ เพื่อนๆพี่ๆและลูกค้าทุกท่านทุกคนทั่วโลกโดยเฉพาะชาวเยอรมนีชาวอเมริกาชาวไอซ์แลนด์นอร์เวย์ออสเตรเลียสวิตเซอร์แลนด์ฮ่องกง Korea ลาวกัมพูชาเวียดนามพี่น้องคนไทยที่อยู่ในประเทศไทยและพี่น้องคนไทยที่อยู่ทั่วทุกมุมโลกค่ะเข้ามารับชมคลิปดีๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจกันครั้งใดก็ไม่เคยลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง และกดติดตามให้กับอาจารย์เบยิปซีคลายใจค่ะเบยิปซีคลายใจขอให้เพื่อนๆพี่ๆและลูกค้าทุกท่านทุกคนทั่วโลกโชคดีมีความสุขมั่งคั่งร่ำรวยทั้งยามหลับและยามตื่นและกลับมาพบกับคลิปของอาจารย์เบยิปซีคลายใจได้ใหม่ในคลิปถัดไปกราบสวัสดีค่ะ